โจ what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกานี่วัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะ เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะท่านผู้ชมนะ เปิดเล่นทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์ PC นะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวคิงกันนะท่านผู้ชมนะคิงภัยพิบัติแห่งอัคคีภัยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าคิงแห่งอัคคีภัยมือขวาไคโดนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมา PVP กันนะครับ ก็มาโหลดมาเล่นกันได้นะ วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่าพิมพ์ขอมาก็ได้นะครับแต่ผมจะลงให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะคนดูเนาะก็มันมีแบบแนวแบบประจนภัยด้วยนะปกตินะครับสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นก็โหลดมาเล่นกันได้นะเติมเกมผ่าน Richman Shop ได้หรือจะเติม VPN นะครับพี่รับเติม VPN นะท่านผู้ชมนะรับเติม VPN อยู่นะครับอันนี้ พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับคนดูอย่าบัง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 สวยอย่า สวยครับนี่อุ้ย โป๊ะปะโป๊ะปะ โดนคือเลยคนดูอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ VPN นะไม่ใช่ UU Booster นะคนดูนะหยอ หยอสวยเรียบร้อยครับอย่างเงี้ย หยอชงชงโชโชโช โชอุ้ย บ้าเอ้ยโดนมันตีล่วงได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยคิงพี่โดนเล่นอยู่ ฝ่ายเดียวเลยป่ะคนดู หยอ ฟูม สวย อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห แกนะแก เอาละไม่เป็นไรคนดู ไอ้นี่มันถือว่าเล่นดีคนดูนะ สวยเรียบร้อย สวยนี่แหละนี่แหละ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ตับแล้วได้อยู่ได้อยู่คนดู โอเคถือว่าได้เล่น สวยนี่เดทีบเลยอุ้ยทีบไม่ติดเฉยคนดูบ้าเอ้ย โอ้โหโดนตีตัวลอย <laughs> โอง แปงแปงสวย เว้ย หยอ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเรียบร้อยครับคนดูโดนอยู่ เอาเว้ยเว้ย สวยนี่แหละทีติดโอ้โหยทำไม skill ผมจีบแล้วมัน skill ขัดมันนะมันไม่ไปอะคนดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอ้ย เก็บสองได้ไงพี่เกินไปหรือเปล่า ไอ้เจ้าบ้า ไอ้บากายาเร โอ้ย ลีลาจัดเลยนะเรา นี่เนี่ยนี่เนี่ย ชวางฮะเอาดิ อยากเป็นดอกไม้ให้เธอ โดดใส่ก่อนเลยนะครับใส่ก่อนเสียเปรียบ มาดีครับน้อง ปึ๊บหนึ่งสองสวย ปึ๊บฟึบ สวยครับโดดก่อนโดดก่อนใส่ก่อนได้เปรียบโดดก่อนใส่ก่อนได้เปรียบปูบะ อัดเลยเนี่ยครับสวย เอ้ยเอ้ย เอาดิ นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ <laughs> อย่านะจ๊ะพี่ก็มีของดิดคือกันไอ้น้อง มาดิมาดิ สวย อุ้ย อุ้ย โอ้โหว่าจะ skill ซะหน่อย โอ้โหโดนอีกโชริวเลย โดนอีกโชริวอีกโชริวสวย บากายเร่ สวยครับ เว้ย โดนอยู่คนดู เอาดิเอาดิ วางสวยครับนี่ นี่เอาดิ สวยโป้งป้างโป้งโป้ง เว้ยชวง สวย <laughs> เก็บสองเป็นไงนะแพ้ <laughs> อะไรวะ แพ้หนวดขาวตัวเดียวนะ ไอ้บ้า ไอ้นี่ก็เวอร์จัดเลย <laughs> โดนหนวดขาวตัวเดียวกูซึ่ง มาเว้ยมาเว้ย ตรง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 เฮ้ย สวยครับโดนครับอย่างนี้ โอ้โห สวยนี่ สวยนี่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 สวยครับฟับฟับฟับ อุ้ย ทุบก่อนสวย สวยนั่นแหละ Take it easy bro สวย skill เลยครับ สวยครับนี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นไงน่ะโดนนี่โอ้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  บ้าเอ้ยตรึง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 อุ้ย เรียบร้อยครับอย่างนี้บอกเลยสวย ตึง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  บ้าเอ้ย โกนโหดกันดู อีชุบ ปล่อยระบอมครับปล่อยระบอมโอ้ยกำลังจะปล่อยระบอมซะหน่อย ตอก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  ตอกสวยครับ ตอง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 สวย สวยครับ สวยครับบุ้ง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 โอ้ โอ้ยโอ้โห skill โดน skill มันขัดนะคนดูนะ บ้าเอ้ย สวยสวย ตอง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 สวยนี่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 โอ้ยโอ้โห กำลังลอยอยู่บนฟ้ากันดูตัวที ตองเว้ย โอ้โห อะไรวะช็อตเมื่อกี้นี่มันกระพริบแล้วอ่ะทำไมมันหลบไม่พ้น บ้าเอ้ย สวยครับรูดเลยดิสวย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยยังโดนอีกเหรอ โดนรูดเลยดิอันนี้หมดแล้ว skill มันหมดแล้วคนดูผมนับรอบแล้ว ปั๊บ ย่อย่อย่อย่าเรียบร้อย <laughs> ผมนับรอบแล้วเมื่อกี้นี้ ว่า skill ยังไงมันก็หมดแล้วนะ เพราะนั้นเราเลยสวนได้นะครับ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยอุ้ย เอาเด้เอาเด้ เฮ้ยหลบได้ไงวะ โอ้โห นี่เด็ดถีบติดอุ้ย บ้ากันอย่าเด้ อันนี้เล่นเป็นอันนี้เล่นเป็นคนดูอันนี้เล่นเป็นผมเจอของจริงแล้ว ผมเจอของจริงแล้ว สวย สวย สวยนี่แหละ เอาดิ นี่เลยครับสวย โดนเนี่ยยาวๆเลยดิอย่างนี้ โอ้โหเผลอไปโดนคนดู พอปรากฏ skill คลั่งมันวิ่งไวเกินได้เลยไปโดนนะฮะท่านผู้ชมแบกอะ ย่า ย่าสวย เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ มันใส่ไม่ย่างไว้ไอ้หนุ่มนี่ เอาเรื่องจัดกันดู สวยครับนี่ นี่สวยโบ๊ะบ้าโบ๊ะ โบ๊ะสวยมึงโดน เจ็บหนักเลยแหละบอกเลยชุดนี้ เอ้ย นี่นี่ <laughs> กูรอช็อตนี้มานานแล้วเคาน์เตอร์ก็ได้เคาน์เตอร์ เปิดเคาน์เตอร์นะคนดูนะ <laughs> มันไม่ง่ายมันไม่หมูนะไอ้หนูบอกก่อน มันไม่ง่ายมันเชือดหมูนะจ๊ะ บ้าอะ ตุ่งจะจะจะกระตุ่งจะจะกระตุ่งจะจะจะกระตุ่งจะจะกระตุ่งจะจะจะกระตุ่งจะจะกระตุ่ง ตุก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  อย่าสวยครับโอ้ยเจอกับมึงอีกแล้วเหรอไอ้น้องหึฟับฟับสวย อย่าอุ้ยนี่อุ้ย ทุบก่อนครับคนดูเรียบร้อย ผมชอบกด skill ไม่โดนนะคนดู อย่า ฟับฟับสวยระเบิดก่อนครับบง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  สวย นี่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 สวยครับโดน โดน skill ครับ สวยครับนี่ปั่นสล็อตก่อนครับอุ้ยโอ้โหโดนมันงัดได้ไงวะ แต่มัน ping 180กว่า ping 200พอได้พอสู้ได้อยู่นะ เราเจอกับมันเราเจอคนเดิมนี่หว่าคนดู นี่ถือว่าเป็นงานเป็นการอยู่นะครับคนดู EK First ตัวโกดนั่นจ้าโอ้โห skill ไม่โดนเมื่อกี้นี้ สงสัยปล่อยนกปิ้วปิ้วปิ้วผมต้องปรับใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ อย่าจิ้ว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 สวยครับ อยู่ซีเคเฟิร์ดอยู่ซีกันนะนี่นะสวยครับเรียบร้อยอย่างนั้นแหละโป้งโป้งโป้ง สวย มาดิมาดิ สวย นี่เรียบร้อย <laughs> มึงเตะวืดใช่ไหม ผม skill นี้ไปก่อนเลยจ่อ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  โอ้ยเนี่ยแพ้ทางสุดๆเลยนะ skill มันสูงนะครับคนดู ใครไอ หนวดขาว skill สูงมากนะถ้ามึงแพ้รอบสองนี่กูงงเลยนะคนดู จ้ะ สวยครับ โอ้โห มันเอามาจากไหน skill 3มัน reload ไวจังวะ โอ้โหอันนี้เป็นงานคนดู เป็นงานอ้าว โง่หรือเปล่าน้องโอ๊ย เนี่ยมันติดตัวแดงไง skill นี้นะผมซิงมากเลยนะ เอ้งั้นเอาลงยากคนดูทำติดตัวแดงนี่เด็สวย สวย นี่นี่นี่เป็นไงล่ะเอาดิเอาดิ โดดมาโดดมาเนี่ยหลบไม่ได้ หลบไม่ได้เนี่ย ย่าชวง yeah สวย โอ้ยโหย โอ้เรียบร้อยคนดูช็อตนี้ มันหลบได้คนดูผมนึกว่ามันจะล็อกหลบผมเดินเข้ามานะ นี่แน่เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยช็อตนี้ แม่งเป็นงานจัดเลยนะ เป็นงานเป็นงานแต่ถ้ามันแพ้รอบสองผมว่าไม่ควรละไม่ควรเล่น โอ้โห โอ้โห โอ้เป็นงานจัดโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยว่ะพี่ชายในเจียว พี่ชายในเจียว โทษทีครับพี่ พี่ชาร์จอ่ะผมกระโดดใส่แล้วผมบอกเลย ย่าสวย เอ้ย นี่แน่ นี่แน่สวย เอาเด้เอาเด้ สวยอุ้ยโอ้โหกำลังจะกระโดด กำลังจะกระโดดลงเลยเมื่อกี้เนี่ยตั้มนี่ชนะเลยนะใช่ไหมนะ <laughs> มันเกือบมันนะมันเหงื่อตกอยู่เนี่ย เหงื่อตกเลยแหละกูบอกเลยเมื่อกี้ เอาล่ะคนดูออกมาดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับคนที่กำลังหาโหลดเกมนี้มาเล่นอยู่นะผมแนะนำเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะคนดูนะ ไม่ขี้ริ้วขี้เล่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โคตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าในเจล